Helldivers สอง โดนผู้เล่นด่ายับ แถมยังโดน review bomb จนเสียชื่อเสียงของเกมหดหายไปหมด จากเกมที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จนไม่ว่าใครๆต่างก็ออกมาชื่นชม สู่การเป็นเกมที่ผู้เล่นพร้อมประเคนบาทาใส่แบบไม่พัก เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความวอดวายเลยก็ว่าได้ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันเองครับ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมาทาง Arrowhead Studio หรือก็คือผู้พัฒนาเกมยอดนิยมที่ยังคงอยู่ในกระแสร้อนแรงไว้ได้อย่างต่อเนื่อง อย่างเกม Helldivers สอง พวกเขาได้ออกมาประกาศอัปเดตข้อมูลให้กับเหล่าคนรักประชาธิปไตยว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เหล่าผู้เล่นของ Helldivers สอง บน Steam ทุกคน ย้ำกันเลยว่าทุกคน พวกเองน่ะจะต้องเชื่อมต่อบัญชี PSN หรือก็คือ Playstation Network ซึ่งเป็นบัญชีที่ใช้บนเครื่องคอนโซลของ Playstation นั่นเองโดยการที่เกมของ Playstation มาลงให้กับทาง พี ซี ด้วย ทางฝั่งของ Sony หรือก็คือผู้จัดจำหน่ายของตัวเกม ก็เลยเปิดโอกาสให้เกมของ PlayStation Studio ที่ลง พี ซี สามารถเชื่อมต่อกับ PSN เพื่อรับสิทธิพิเศษหรือสกินเสริมต่างๆได้ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละที่ทำให้ผู้เล่นหลายคนไม่พอใจ เพราะก่อนหน้านี้ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะเชื่อมหรือไม่เชื่อมก็ได้นอกจากนี้ก็ยังมีการประกาศเพิ่มเติมว่า ถ้าผู้เล่นคนไหนไม่ยอมผูกบัญชี PSN ภายในวันที่ระบุเอาไว้ข้างต้น พวกเองก็จะไม่สามารถเข้าเกมได้จนกว่าจะมีการเชื่อมต่อบัญชี PSN ซึ่งทางทีมงานเองก็มีการระบุไว้ว่านี่มันจะเป็นมาตรการช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้เล่น และสามารถแบนผู้เล่นที่กระทำผิดได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมโดยทางทีมงานก็ได้ออกมายอมรับว่าด้วยปัญหาเทคนิคจากในวันแรกที่พวกเขาวางขายทำให้ผู้เล่นต้องเสียเวลารอแก้ไขนานมาก พวกเขาก็เลยอนุโลมให้การที่พวกเองจะต้องเชื่อมต่อกับบัญชี PSN เป็นเพียงแค่ทางเลือกที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ตอนนี้เวลาก็ได้ล่วงเลยไปแล้ว ดังนั้นก็เลยนำเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อบังคับใช้ ซึ่งนี่แหละก็คือจุดเริ่มต้นของหายนะ กระแสแง่ลบที่ถาโถมเข้ามาซัดหน้าผู้พัฒนา และผู้จัดจำหน่ายเกมนี้อย่างหนัก ภายในเวลาแค่ชั่วพริบตาต้องรู้ก่อนว่า PSN เนี่ยมีเรื่องให้พูดถึงอยู่เยอะมาก ในด้านของความไม่ปลอดภัย เอ๊ะ มันยังไงกันแน่นะ เพราะพี่แกเนี่ยถูกเจาะระบบอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเดือนเมษายนปี สองพันสิบเอ็ด ที่แฮกเกอร์สามารถเข้าถึงระบบส่วนบุคคลของผู้ใช้งานของ PSN ได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ด ล้าน ไอ ดี ถัดมาในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน ข้อมูลส่วนตัวมากกว่า ยี่สิบห้า ล้าน ไอ ดี ของ Sony Entertainment ก็ได้ถูกแฮกเกอร์ขโมยไปนอกจากนี้ในเดือนมิถุนายนของปีเดียวกันอีก เว็บไซต์ของ Sony Picture ก็ถูกแฮกทำให้ ไอ ดี มากกว่า หนึ่ง ล้าน ไอ ดี ถูกเผยแพร่ออกไป ยังมีอีกนะยังไม่พอในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบสี่ ข้อมูลมากกว่า หนึ่งร้อย เทราไบต์ก็ได้ถูกขโมยไปโดยกลุ่มแฮกเกอร์อีกครั้ง ลากยาวมาถึงช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด กลุ่มแฮกเกอร์ก็ได้เข้าถึงข้อมูลโซเชียลมีเดียของ Sony ได้ทั้งหมด ซึ่งทาง Sony เองก็ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าพวกเขาโดนแฮกจริงๆ แต่ไม่ยอมบอกว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่หลุดออกไป แถมในช่วงนั้นก็มีผู้เล่นที่ใช้บัญชี PSN หลายคนถูกแฮ็ก ไอ ดี กันเยอะมาก จนถึงขนาดที่บางส่วนถึงกับเลิกใช้ PSN ไปเลยด้วยซ้ำ บวกกับข่าวที่ทั้งบริษัทถูกแฮกเกอร์ฉกข้อมูลไป มันก็ทำให้ผู้เล่นรู้สึกไม่ไว้วางใจในการผูกบัญชี PSN เป็นอย่างมาก เพราะนอกจากการที่บริษัทออกมายอมรับว่าถูกแฮกจริงๆแล้ว พวกพี่แกก็ไม่ได้ออกมาบอกเพิ่มเติมเลยว่า พวกเขาจะรับมือและแก้ไขปัญหานี้อย่างไร นั่นก็เลยทำให้หลังจากการประกาศบังคับผูกบัญชี PSN ในครั้งนี้ มันก็ทำให้ Helldivers สอง โดนถล่มรีวิวแง่ลบบน Steam ในทันที พร้อมกับบอกอีกว่าถ้าจะต้องเชื่อมต่อบัญชี PSN พวกกูขอไม่ซื้อเกมนี้แต่แรกเลยจะดีกว่า บางส่วนก็ออกมาโจมตีว่าพวกเขาไม่เชื่อมั่นในระบบ PSN เลยแม้แต่น้อย รวมถึงบางส่วนก็บอกว่า Sony ก็แค่อยากจะได้ยอดคนสมัคร PSN เพิ่ม โดยใช้ประโยชน์จากยอดขายของ Helldivers สอง บน Steam ก็เท่านั้น ในขณะที่ทาง Arrowhead ก็มีการออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมว่าไอ้เรื่องของการบังคับให้ผู้เล่นเชื่อมต่อบัญชี PSN เนี่ย มันไม่ใช่การตัดสินใจของทีมงานเลยนะ แต่มันเป็นที่เบื้องบน หรือก็คือจากทาง Sony ต่างหาก โดยทางฝั่งประธานของ Arrowhead และเป็นผู้กำกับของเกมนี้ก็ยังมีการออกมาขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น และเขาตอนนี้เนี่ยก็พยายามอย่างหนักเพื่อเรียกร้องความเชื่อมั่นของชาวเกมบน พี ซี ให้กลับคืนมาได้อีกครั้ง แต่เรื่องมันเหมือนจะยังใหญ่ไม่พอ ก็เลยมีคนโถมไฟใส่กระแสในครั้งนี้ไปด้วย เมื่อทางผู้จัดการ community ของเกมที่มีชื่อว่า Spit ก็ได้ออกมาปากแจ๋วใส่ผู้เล่นใน Discord ว่านี่มันไม่ใช่เกมแรกของโลก ที่ต้องมีการเชื่อมต่อบัญชีภายนอกที่ใช้เวลาแค่ สอง นาทีในการสร้าง แต่ถ้านี่มันเป็นเรื่องใหญ่มาก ระดับที่เสียเวลาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ในการใส่แค่อีเมลกับ password ก็ช่างมันเถอะ ถ้าพวกเอ็งไม่พอใจก็ไปกดแง่ลบบนแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่เลย หรือไม่ก็บอกว่าถ้าเอ็งเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นมันสิวะ มันก็ยิ่งทำให้ชาวเกมผู้รักประชาธิปไตยเดือดกันปุดๆกันเลยทีเดียวก็ในเมื่อพี่ขอมา พวกข้าก็เลยจัดกันให้ จัดไปซะชุดใหญ่ไฟกระพริบ ยอดรีวิวในแง่ลบของเกมก็พุ่งทะยานจนเกิน สองแสน ภายในเวลาแค่ไม่กี่วัน เรียกได้ว่ากระแสผู้เล่นตีกลับแบบหนักหน่วงมาก นี่ถ้าเป็นมวยก็คงโดนซัดจนอ่วมแล้ว จากนั้นก็มีข่าวว่าชาวเน็ตบางส่วนจับไตได้ว่าทาง Sony เนียนเปลี่ยนข้อความในประกาศเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ PSN ของเกมบน พี ซี จากเดิมระบุเอาไว้ว่าเป็นแค่ทางเลือกและไม่บังคับกลายมาเป็นจำเป็นต้องเชื่อมแทน ซึ่งเป็นการย้ำเตือนแล้วว่าทาง Sony คิดจริงและจะทำจริงๆ ก็คือกะจะซัดกับผู้เล่นตรงๆเลยนั่นแหละ จากนั้นไม่นาน Helldivers สอง ก็โดนถอดออกจากร้านค้า Steam ใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นของฝั่งฟิลิปปินส์ เวียดนาม รัสเซีย หรือประเทศในกลุ่ม ซี ไอ เอส ทั้งหมด และอื่นอีกเพียบ เพราะประเทศเหล่านี้ไม่มี PSN เป็นของตัวเอง ทำให้พวกเขาไม่สามารถเชื่อมต่อกับ PSN ได้และก็ได้มีผู้เล่นบางส่วนในประเทศเหล่านี้ สามารถกดขอคืนเงินได้แล้ว ซึ่งเรื่องนี้เองทางฝั่งผู้จัดจำหน่ายก็โดนเหล่าเกมเมอร์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วง ซึ่งก็ทำให้กลุ่มประเทศที่จะต้องถูกถอดออกไปนั้น ถึงกับออกมาแสดงความเสียใจ และบอกลาเกมที่ตัวเองรัก ด้วยความรู้สึกที่ย่ำแย่ การเสียเพื่อนรักของตัวเองไปก็ถือว่าน่าเศร้าแล้ว แต่การเสียเพื่อนร่วมรบที่รักในประชาธิปไตยก็ยิ่งทำให้เกมเมอร์คนอื่นๆรู้สึกเศร้าตามไปด้วย ขณะที่กระแสของตัวเกมกำลังถูกถล่มอย่างหนักตามที่พี่สปิทได้ลั่นวาจาเอาไว้ว่าถ้าพวกเองไม่พอใจก็เชิญกด review bomb ได้ตามสบาย ผ่านไปไม่นานพี่สปิทสุดปากแจ๋วคนดีคนเดิมของเราก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้พวกเขากำลังมีการพูดคุยกันภายในเกี่ยวกับมาตรการบังคับให้เชื่อมต่อบัญชี PSN แม้ว่าจะยังเปิดเผยอะไรไม่ได้ในตอนนี้ แต่ก็ยอมรับว่าเห็นกระแสแง่ลบอย่างล้นหลามไปทั่วโลกแล้ว และพยายามหาทางแก้ไขที่ดีกว่าสำหรับผู้เล่นที่อยู่ในประเทศที่ไม่มี PSN ก็จะไม่บังคับผู้เล่นเหล่านี้ต้องมาเชื่อมกับบัญชีแทน โดยทางโซนี่จะประกาศอีกทีพร้อมกับออกมายอมรับว่าตัวเองนั้นปากพล่อยมากเกินไป ด้วยความที่ไม่รู้ว่ามันมีมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกที่ยังไม่มี PSN เป็นของตัวเอง หมายความว่าถ้ามาตรการนี้ถูกบังคับให้ใช้ขึ้นมาจริงๆ มันก็จะมีผู้เล่นจำนวนเยอะมากๆ ที่จะไม่สามารถเล่นเกมนี้บน พี ซี ได้ พวกพี่แกยังบอกอีกว่าเขาเสียใจที่พูดแบบไม่คิด เพราะนึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับทุกคนที่สมัคร PSN ได้ พร้อมเปิดเผยว่าการที่ Sony ไม่ได้มานั่งดู Discord ของตัวเกม แต่กระแสแง่ลบทั้งหมดที่เกิดขึ้น รวมไปถึงสิ่งต่างๆ ที่ส่งผลต่อคะแนนรีวิวของเกมนั้น มันก็จะช่วยให้ทีมงานสามารถเข้าไปคุยกับทีมงาน Sony ได้ง่ายขึ้น และยืนยันว่าทีมงาน Arrowhead จะอยู่ร่วมกับฝั่งผู้เล่นในการต่อสู้เพื่อแก้ไขปัญหาในครั้งนี้แหม่หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะพี่ชายด้วยความสมัครสามัคคีที่แสนจะทรงพลัง ในที่สุดประชาธิปไตยของเหล่าเกมเมอร์ก็ได้เบ่งบาน เนื่องจากทางโซนี่ได้มีการออกมายอมถอยแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทางค่ายโซนี่ได้ออกมาแถลงการว่า พวกเขาได้รับฟังความคิดเห็นของผู้เล่น และตัดสินใจที่ยกเลิกการอัปเดตในครั้งนี้แล้ว โดยจะไม่บังคับให้ผู้เล่นต้องเชื่อมต่อบัญชี PSN อีกต่อไป บทสรุปนี้ก็ถือได้ว่าเป็นชัยชนะที่สวยงามของชาวเกมเมอร์กันเลยทีเดียวล่าสุดหลังจากที่มีการประกาศยกเลิกการบังคับเชื่อม PSN สำหรับผู้เล่น Helldivers สอง บน พี ซี ทางโจฮาน เพียเลสเตตประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Arrowhead Studio ผู้สร้างเกมก็ได้มีการออกมากล่าวบน X ของเขาว่าเขารู้สึกประทับใจกับความตั้งใจจริงของชุมชนผู้เล่น Helldivers สอง และความสามารถของพวกเองในการทำงานร่วมกัน และเขาก็ต้องขอบคุณ partner และเพื่อนๆใน Playstation ที่ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วว่าการเชื่อม PSN นั้นมันไม่จำเป็น เขาต้องการสร้างมาตรฐานใหม่ว่าไลฟ์เกมคืออะไรไปด้วยกัน และผู้พัฒนาเกมรวมไปถึงชุมชน สามารถสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อสร้างประสบการณ์เกมที่ดีที่สุดได้ยังไงกันบ้าง นอกจากนั้นพี่แกก็ยังโพสต์ต่ออีกว่าเขาดันไปเห็นแฟนเกมเสนอไอเดียว่าถ้านำกราฟคะแนนรีวิวบน Steam ในช่วงที่มีการถล่มรีวิวแง่ลบ ไปจัดทำเป็นผ้าคลุมใหม่เนี่ยก็น่าจะดีไม่น้อย ซึ่งเขาเองก็ได้เปิดเผยกับแฟนๆล่าสุดว่าตอนนี้ทีมงานกำลังหาชื่อดีๆให้มันแล้วแหมพี่แกก็ปั่นเกิน แต่ใครจะไปรู้ว่าบางทีทีมงานอาจจะทำออกมาจริงๆก็ได้นะ จนตอนนี้ตัวเกมบน Steam มีบทวิจารณ์ล่าสุดเป็นผสมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากแง่ลบเป็นส่วนมาก แต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนยังคงสงสัย และยังไม่ได้คำตอบชัดเจนก็คือสรุปแล้วพี่สปีดปากแจ๋วของเราเนี่ยเป็นยังไงต่อบ้างนี่เองโดนไล่ออกแล้วหรือยัง เพราะหลังจากโดนถล่มรีวิวแง่ลบไปยับ นอกจากการแจ้งข่าวเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องและขอโทษนิดหน่อย พี่สปิดของเราก็หยุดโพสต์ข้อความในช่อง Discord ของ Helldivers สอง ไปสักพักใหญ่แล้ว ซึ่งล่าสุดพี่สปิดก็ได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง และตอบกลับชาวเกมรายหนึ่งที่ทักเขาไปว่านี่กูคิดว่ามึงโดนไล่ออกแล้วนะเนี่ย ซึ่งพี่แกก็ตอบไปว่าก็เกือบอยู่แล้วแหละ แต่ก็ยังไม่โดน เพราะผู้จัดจำหน่ายเองก็คงไม่ปลื้มแหละ ที่เขาบอกให้คนไปถล่มรีวิวแง่ลบ และขอคืนเงินเกม แต่เขาก็ยังอยู่ตรงนี้ และก็ดีใจนะที่พวกเราทั้งหมด สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เรียกได้ว่าเกือบหลับ แต่ก็ยังกลับมาได้นั่นเองแหละครับ มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ